ขึ้นนอนหลับบ่พูดนี่ปูตาไปปูเอาแต่ตีตีหนึ่งพุ่น <laughs> เราว่าวันที่สิบสี่เราก็นอนเราไปหาเราเมื่อคืนเมื่อคืน <laughs> สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ อย่าว่าเด้อสิบสี่ <laughs> อย่าว่าเด้อสิบสี่มื้อนี้ก็สิบ สิบสี่สิบห้านะคะ อ่า ค่ะวันนี้ก็แม่นล่ำนะคะล่ำถวายกรมหลวงประจักษ์นะคะของดีเมืองอุดรที่เป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะพร้อมกับ ขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ อ่ามื้อนี้แม่เตียงก็มา
เห็นเนาะไอ้หอม
แม่หัวก็มา <laughs> นั่นแม่หัว รักคนมีเจ้าของเด้อเสียก็ได้ <laughs> ของแท้เด้อรักคนมีเจ้าของไอ้นี่สงสัยว่าบ่ทันตื่นนะคะไปรับน้ำกันเมื่อคืนค่ะบรรลุยวนมาตีสองค่ะ เสียงอาจสิแหบสิแหงปูเบาได้บ่บู้มื้อนี้
ขอว่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนได้บ่
อ่าขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนก็ได้อ่า
ครับผมของดีเมืองดอน
ได้คือกันเนาะค่ะ อ่าจบจากสามสี่ก่อนเนาะค่ะ จุดธูปเทียนแล้ววนไหว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในใจบ่ลบหลู่ พระบรมบ่คูยกขึ้นหัวใส่เจ้าหอมก่อนได้สิว่าก่อน เป็นคำสอนองค์ปู่เจ้าให้เขาวัดดอกฟังธรรมให้ลูกหลานทำความดีเพื่อ ปกคุ้มขึ้นเมื่อฟ้า ขออาสาเป็นสายรวม เสื่อสารคนทั้งปวงให้ผู้นั้นได้สีปอง
แล้วครับ
ให้ผู้เดินทางผิดให้ที่คิดบ่ได้
ถ่ายคลิปอยู่ครับ เอาไว้ไว้นั่นแหละเอาไว้ครับไว้นั่นแหละแม่ไว้นั่นแหละครับยืนถ่ายคลิปอยู่
ผู้สอนให้ ใจซื้อตรง
ครับแอดไว้ในไลน์แหละครับแม่
นี่น้อ
แม่ส่งไลน์มาไป ธนาคารไหนครับ แม่ซื้อทางใด
ลมเอ๋ยลมพัดยอดไทยอย่าไปอ่อนไหวกับชีวิตรายวัน
ครับ ไปมาจากบาท ครับผม ครับผมครับผม
องค์ปู่ตาอยากให้คืนสวรรค์ลูกหลานแล้วกันให้คิดสร้างความดีบารมีของลูกหลานคงเกิดเป็นพรประเสริฐคำพูดของปู่ตา
อะไรครับ
องค์ปู่ใหญ่ช่วยประทานไม่นะวอนทั้งองค์ปู่ตาให้เสริมบารมี อนันตานาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี ทุกหมู่เหล่าให้มาเป็นสักขีเสริมสร้างบารมีที่วัดคุณเทพ เสียงดังก้องบารมีองค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แม่ผู้ได้แต่งตามทุกทุกนั้นบ่ได้วันกันไกลอยู่ไปน้ำกัน
ครับมื้อนี้มีสามคณะนะครับเด้อนี่คณะคณะที่สองครับมาจากขอนแก่น
เดินสายบุญเจ้า
ลำถวายครู
บุญน้ำเขาให้มานกมาซอยบารมีให้หน่อยมารวมเขาใส่กัน
อันนี้เป็น ครับ คณะอีกคณะหนึ่งหลังจากที่
เมื่อนี้นั่นลูกขอทานความจนให้ผู้ดลบันดาลให้ลูกหลานมีชัย
โอ้สี่หาคณะบาทนี่ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนั้นยืนสูงตระหง่านบุญบันดาลให้ลูกหลานมีทรัพย์สินพระสังกัจจายองค์ปู่เหมือนองค์อิน ทานทรัพย์สินให้ลูกหลานผ่านพ้นกาล คติธรรมสอนใจไกลคำชั่วอย่าเมามัวอบายมุขอย่ามนมอง จงทำดีผู้นั้นช่วยประคอง สร้างวัดวาอารามให้งามตาสูงเพียงตาย้อนศรัทธาบุญซอยหาเราอาคือเจ้าพระองค์ท่านทั่วแดนทั่วทุกแห่งแดนทักคือสูงพระองค์สูงคนไปให้พันท้ายความก่อน ผู้ท่านสอนทำความดีนั้นให้มากความลำบากผู้คนก็คงเป็น แม่ผู้ขอเป็นสะพานให้อยู่เย็น จะสร้างเป็นวิมานของเมืองคนท้าวเวสสุวรรณประทานพรให้ลูกด้วยก่อนจะมวยก่อสร้างบุญชาตินี้นะ ปู่อนันตนาคราชจงเมตตา แรงศรัทธาจงมาเกิดจากมวลชนขอทำบุญในชาตินี้เพื่อชาติหน้า ทุกแหล่งล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อาศัย ได้ยินเสียงแม่ครูจงเร็วไว บันดาลให้ลูกหลานได้สร้างบุญ บุญน้ำโยมให้แม่ครูส ต่อน้อยปันไผบ่ทอสิขอสู่ต่อไป สร้างวัดไว้ที่วัดโพเททองได้ฉลองยังบุญ ทั่วผู้คนคงจำได้
ครับของดีเมืองอุดรนะครับบัน
ก็มีแต่ผู้ฟอนงามๆค่ะ
ครับเรื่องผู้ฟอนงามๆอยากได้บนล่างว่าท่านเลย
ของดีเมืองอุดรตัว
ลูกเลย ครับของดีเมืองอุดรครับ
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมห้าพันปี ธานีผามีจิต ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธ ประทุมมาคำชะโน
อ้าว ซ้อมไว้ไม่ไงซ้อมไว้
คอยอายขึ้นมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดี
สวัสดีครับคุณเพชรนภาครับสวัสดีครับ
ไปซ้ายคือมินจี อุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบานอยู่หมองเก่า ประเพณี
โอ
อีสาน้บ่เศร้า
ติดปูมาแล้ววันนี้
กลับมาบ้านเขา
ครับนานครับสวยดูครับสวยดูสดๆมันๆนะแม่เด้อ
พาเที่ยว
เฮ้ย อ้าวม้วน เฮ้ยเฮ้ย อ้าวมาเสื่องกับปูตาเขาครับ เฮ้ยเฮ้ย
อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้ลำถวายปู่ย่าคำ กรมหลวงประจักษ์เรื่องลือนักบวงสรวงทุกปี เมืองอุดรของเรานี้งานประจำปีขึ้นชื่อสี ข้าวผาแดงแดนอีสานถิ่นเก่าอุดร มาแล้วไปตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดู แดนทางที่จิตงานเทศกาลโอมโลมาดูจะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร ไปกราบขอพรปู่ศรี โลยาสุมาขอวอนอายองค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮากลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบานสู่บ้านเฮาเมืองอุดรบ่เคยเศร้าคอยสิพาเจ้าชมดอกบัวแดง ของเขาบ้านเชียงที่คุณลือเรื่องที่เมืองอุดรไอเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณกลับมาสู่ดินเอา เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไหเก่าๆประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเขาไว้ที่บ้านแพงงานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮาบั้งไฟล้านบ้านหาดบ้านเฮาไปแห่กับเขานั้นพากันมวนแห่บุญบั้งไฟไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนแห่บุญบั้งไฟงานประจำ
อ่ะหลายคณะครับมือเนี่ย ยาวไปทั้งหลังพี่กับพี่
โอ้ฮะโอ โอ้ฮะโอ
โอ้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 
มาแล้วเด้อละลูกเคยมาแล้ว
มาแล้วเด้อลูกเคยมาแล้ว
เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด
เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด
บังไฟใหญ่ถวยพายาแส
บังไฟใหญ่ถวยพญาแถน
บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า
บังไฟแสนขอบุญขอฟ้า
ตกลงมาตามฤดูกาล
ตกลงมาตามฤดูกาล
ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น
ให้ลูกหลานหักกันมวนซื่น
แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเขา
แฟนเพื่อนบ่แม่นแฟนของเฮา
เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาลา
เบิ่งแฟนเขาคือบ่ใหญ่อาจลา
บาดพ่อบาดแม่นแฟนผู้ใด
บาดพ่อบาดแม่นแฟนผู้ใด
คือนังไอฮักไอผาแดง
คือนักไอ้หักไอ้ผาแดง
หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง
หักแห้งกับบ่ได้อยู่สอง
กะหอมร้อนตามนางไอคำ
กะหอมร้อนตามนางไอ้คำ
คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน
คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน
ไอ้ฮักพรฮักน้องนางไอ
ไอ้ฮักน้องหักน้องนางไอ
เป็นจังใดกะสินำไปเบิ่ง
เป็นจังใดกะสินำไปเบิ่ง
ถ้าบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน
บ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน
ถ้าแย่แผนบ่ได้ให้เฮาห่วง
ทางยังแผนก็บ่ให้เฮาห่วง
ฮักไอ้คำฮักไอ้ผาแดง
ไอ้คำหักไอ้ผาแดง
เจ็บไม่แห้งกับแม่นกะหอบดอน
แห้งกับมันกะหอบดอน
งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวงทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานี ถ้าไม่มีจิตแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบกรมหลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร
โอ้โอ้โอ้ แม่ครัวแม่ครัวพอนิดมาแล้ว พอนิดมาแล้ว พอนิดมาแล้ว
นะ
พอนิดมาแล้ว
ค่ะ อ้าวผ่านไปหลายผลงานก่อนล่ำนะคะเอาพี่นิสาธิตร่วมกันเพิ่งจะมาฮอด
โอ้ยนะครับท่านมา
แสดงว่าเราเขาแต่ตื่นเนี่ย
โอ้
วนมาแล้วไอ้นิดมาแล้ว
รอๆหุ่นนะครับตั้งหลังหุ่นนั่นวะ
โอ้ยรอคือเก่า นะคะ บ่แก่บ่เฒ่าจะเทียฟังแต่น้อยจนเฒ่า
ไปไปคอนเสิร์ตมาเลยตื่นสวย
ไปคอนเสิร์ตกับปูตามาเมื่อคืนนี่นะคะอาผู้ใดอยากฟังปูตาถอดตัวได้แล้วว่า ค่าตัวบ่แพงค่าตัวสิบเจ็ดบาท
โอ้สิบเจ็ดบาทอาสาธุสาธุ
ค่าตัวสิบเจ็ดบาทเด้อค่ะเอาให้สู้ให้มันให้ร่ำให้รวยสู้ผู้สู้คน ค่ะ รอไอ้นี่จักหน่อยจักหน่อยไอ้นี่ก็มาฮอด
ครับครับผม
เพิ่นได้มาแล้ว
เออ
ไอ้เพิ่นมาสู้จักสองก่อนล่ำ
ครับ
มีไม้ตัวหนึ่งบ่
อ่าเสเอก
พกมาบ่
เอกได้ไหมมันนะบ่ เอาไม่ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะไปบ้านดงยวดนะคะเป็นบุญค่ะเพิ่นก็เลยถอดตัวแม่คู่ กับพี่นิสาธิตเท่ากันไปน้ำกันนะคะเทิงปูตา ปูตาขึ้นก้อนหมูเสียงแหบปูเอ้ยเว้าได้บ่ฮู้มื้อนี้
ครับสวัสดีครับอ่าพี่เนตรเท่ากามาเนาะครับโดยความศรัทธา
เพื่อนมาแล้ว โอ้ไอ้นี่เสียงนิสาธิตทองจันทร์
ครับ
ไม่ละตัวเป็นๆไม่แล้วลูกศิษย์ลูกหาปูไปไสบ่ได้ไอ้นี่มามาได้อาทิตย์หนึงแล้ว
มาว่ามันสุดยัง บ่เมื่อดอกบาทนะจ๊ะ
ถึงเรียก ให้ว่าฉลองเอียดนะคะว่าหันวันที่สิบเอ็ดนะคะล่ำอยู่วัดป่าบันเมือดกับไอ้นิดกับลุงโลดเพชรธงชัย
ครับผม
มาแล้ว คนรอเนาะบัดนี้ เราสิมาเอาตรงๆเลยระหว่างวัน
ครับ
รักคนมีเจ้าของ
ครับ
เอาไอ้นิดหัวตะเตือนเตี่ย อ้าวคืองามคนเหลี่ยมยบยบนาคือนาคือรอทำไมเนี่ย
ป้าเสียพระเอก เสียได้ตรงนี้
แต่ว่าไปออก ไปออกคอนเสิร์ตเมื่อคืนเนี่ย เอาบัดนี้ไอ้นิดเอาเว้ากับอีพ่ออีแม่จักหน่อย
มาทันเวลาพอดีครับ